สวัสดีค่ะ ป้าวิไล ป้าวิไลกินน้ำนี่รู้สึกว่าดี ดีต่อร่างกาย รู้สึกแข็งแรง ไม่มีเจ็บมีไข้เลย พวกผลไม้อะไรอะ ป้าจะเอามาล้างน้ำตัวกรองนี่ใช่ไหม พอล้างน้ำตัวกรองนี่ก็สักพัก 15 นาทีก็ได้นะ 15 นาทีก็เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็เอาออกมาใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ พอแช่ตู้เย็นไว้สักแป๊บ เอาออกมากินอ่ะ มันกรอบ มันกรอบ มันอร่อย รู้สึกว่ามันดี แล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็เลยมาทำเป็นแม่บ้าน มาทำงานช่วยป้า เขาก็เลยบอกว่าเขามากินน้ำตัวนี้ เขาบอกว่าดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นแล้วน้ำอะอร่อย แล้วก็รู้สึกว่าน้ำไม่เหมือนบ้านอื่น บ้านอื่นนะน้ำอะไม่อร่อยเหมือนน้ำตัวกรองตัวนี้ แต่น้ำมาดี เขาพูดอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเขามาทำงานเขาก็มาขอน้ำทุกเที่ยว เถ้าแก่ก็เลยบอกว่า เออ เอาไปเถอะน้ำอ่ะ ไม่เป็นไร ให้เขากรอกไป ให้เขากิน เขาก็เลยบอกว่าน้ำตัวเนี้ยดีจริงๆ ด้วย 100% แล้วก็ป้ารู้สึกว่าป้ากินน้ำนี่มาตั้งแต่มาติดมาเปลี่ยน ป้ารู้สึกแข็งแรง ป้าไม่มีเจ็บมีไข้เลยนะ 7-8 ปีนี่นะ ไม่มีเลย ป้าไม่มีโรคมีภัยอะไรเลย เพราะว่าป้าต้องกินน้ำนี่ทุกวัน ลุกมาสองแก้ว สามแก้ว ค่ำมาก็เอาไปขวดสองขวดที่นอนน่ะ หิวน้ำก็ดื่ม รู้สึกว่าดี ดีจริงๆ เนี่ย แต่ส่วนป้านะ ป้าแข็งแรง แข็งแรงเพราะน้ำ ข้าวหุงก็เอาน้ำนี่ดี มีวิตามินดี <laughs> เนาะ